ทำไมทหารเรือจึงเรียกกรมหลวงชุมพรว่าเสด็จเตี่ย เสด็จเตี่ยเป็นคำที่เหล่าทหารเรือและผู้เคารพนับถือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พ.ศ. 2423 ถึง 2466 เรียกขานพระองค์ แต่การเรียกพระองค์เช่นนี้ มีที่มาอย่างไร พลเรือโทศรีดาวราย บันทึกไว้ในบทความชื่อชีวิตนักเรียนนายเรือสมัยพุทธศักราช 2462 ตอนหนึ่งว่า ผมได้สอบแข่งขันเข้าโรงเรียนนายเรือได้ เมื่อกลางปีพุทธศักราช 2462 เป็นนักเรียนนายช่างกล นบช. เรียกกันว่าเหล่าพระกลิน วันที่ 6 ตุลาคม 2462 เป็นวันแรกที่นักเรียนรุ่นผมไปถึงโรงเรียน ซึ่งอยู่ในพระราชวังเดิมจังหวัดธนบุรี ก็ได้รับเครื่องแบบกะลาสีเรือพลทหาร คนละสองชุดขนาดใหญ่เล็กตามรูปร่างของแต่ละคน ส่วนมากไม่ได้ขนาด คนสูงใหญ่ใส่กางเกงสั้นจุ๋ๆ และเสื้อคับปี คนตัวเล็กและเตี้ย ใส่แล้วกางเกงใหญ่ ขายาวคร่อมเท้า เสื้อโตโคร่งคร่างต้องพับขากางเกงและแขนเสื้อ ดูแล้วทุเรศแท้ๆ แต่ก็ต้องทนใส่ไม่มีเวลาที่จะนำไปแก้ไข เพราะหลังจากได้รับแจกแล้วประมาณวันที่ 8 ตุลาคม 2462 ทางโรงเรียนก็นำนักเรียนทั้งหมดไปลงเรือหลวงพาลีรังทวีปและเรือมรุตวสิทธิ์สวัสดิ์ วันที่ 11 ตุลาคม 2462 เรือทั้งสองก็ออกทะเลไปฝึกภาคปฏิบัติที่สัตหีบ การออกฝึกภาคในทะเลครั้งนั้นพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขณะดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือ เป็นผู้อำนวยการฝึกและประทับที่ร.ร.พาลีด้วย เช้าวันหนึ่งมีการขัดหินทรายแล้วเช็ดล้างดาดฟ้าไม้ที่ท้ายเรือ พวกนักเรียนใหม่ๆทำงานกันไม่เป็นเงื้องาเก้งก้างเป็นเวลาที่พระองค์ทรงยืนอยู่ณที่นั้นด้วย ทอดพระเนตรแล้วคงสงสารจึงได้ดำรัสกับพวกนักเรียนว่าอายลูกชายมานี่เตี่ยจะสอนให้ และทรงทำงานให้ดูจนเสร็จ โดยไม่ได้ถือพระองค์เลย นักเรียนทั้งปวงจึงได้เคารพรักกันมาก และพากันเรียกพระองค์ว่าเสด็จเตี่ย จนถึงทุกวันนี้ ในเอกสารสโมสรศิลปวัฒนธรรมเสวนา 15 ตุลาคม 2558 ยังกล่าวถึงการเรียกพระองค์ว่าเสด็จเตี่ยดังนี้ นอกจากเสด็จเตี่ยแล้วในหมู่พระโอรสพระธิดาและทหารผู้ใกล้ชิดก็ยังโปรดให้เรียกพระองค์ว่าติ๊ดเตี่ย นายพลเรือพญาหารกลางสมุทรบุญมีพันธุมนาวินก็เคยเขียนชี้แจ้งว่าตอนที่ทรงเป็นหมอพร รักษาคนโดยไม่คิดสอดตั้งนั้นคนจีนก็เรียกพระองค์ว่าเตี่ยและว่าคนไทยเรียกทิดเตี่ยคำหลังนี้ผมเดาเอาเองว่าคงเพี้ยนมาจากติ๊ดเตี่ย ถ้าถามว่าทำไมชอบเรียกพระองค์เองว่าเตี่ยหรือให้ผู้อื่นเรียกเช่นนั้น ข้อนี้ไม่ทราบครับ นอกจากสันนิษฐานเอาว่าเป็นความนิยมส่วนพระองค์